ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการ การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม โรงเรียนบ้านหนองต้อ กลุ่มประคำ เขตพัฒนาคุณภาพการศึกษาประคำ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน บุคลากรครู แปด คน บริหารงานโดยนายกิตติศักดิ์เที่ยงมน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโคกใหม่ละหานทราย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองต้อ โรงเรียนบ้านหนองต้อ มีการบริหารจัดการทั้งสิ้น สี่ งานดังนี้ หนึ่ง งานวิชาการ สอง งานบุคคล สาม งานงบประมาณ และ สี่ งานบริหารงานทั่วไป หนึ่ง งานวิชาการ ผู้บริหารและคณะครูมีการดำเนินการประชุมวางแผนงาน และการปฏิบัติตนตามลำดับขั้นตอน บุคลากรทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต สูงขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมหลัก สิบสอง ประการตามหลักสูตร สอง งานบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการส่งเสริมวินัย คุณธรรมจริยธรรมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีการเข้ารับการอบรมและพัฒนาที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา สาม งานบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษามีการวางแผนการใช้พัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า สถานศึกษามีการจัดทำรายงานทางการเงินและงบทางการเงินเป็นปัจจุบัน สี่ งานบริหารงานทั่วไป สถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี สถานศึกษากำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายการพัฒนาสอดคล้องกับนโยบาย สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมและสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารมีการบริหารจัดการโดยยึดหลักนิติธรรม มีความถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจิตบริการและสร้างเครือข่ายสถานศึกษา โดยโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบ และมีคณะกรรมการรับผิดชอบอย่างชัดเจน สถานศึกษาให้บริการทางการศึกษาแก่กลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง ใช้ ไอ ซี ที สนับสนุนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
นโยบายที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองต้อ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่หก เห็นความสำคัญของการทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต นโยบายที่สอง โรงเรียนบ้านหนองต้อ ได้ปฏิบัติตามนโยบายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้จัดทำโครงการพัฒนาการอ่าน การเขียน คิดเลขเป็น ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง โครงการพัฒนาเกี่ยวข้องกับการมีความรู้พื้นฐาน รู้ความถนัดด้านอาชีพ เล่นกีฬา และดนตรีของนักเรียน นโยบายที่สาม การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม และการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ ตามโครงการโรงเรียนสุจริต นโยบายที่สี่ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สถานศึกษามีการกำหนดกรอบการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นโยบายที่ห้า พาน้องกลับมาเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ได้สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายพาน้องกลับมาเรียน ให้แก่ครูบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง นโยบายที่หก สถานศึกษาปลอดภัย ด้าน การป้องกัน หนึ่ง กำหนดพื้นที่ความปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของสถานศึกษาให้ปลอดภัย สอง จัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา จัดทำโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองต้อ ขอขอบพระคุณค่ะ